สวัสดีค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ 10 นาทีกับภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานในวันนี้นะคะ จะพาทุกๆคน ไปวาดรูปการ์ตูนล้อเลียนกันค่ะ เป็นรูปการ์ตูนล้อเลียนของชายแก่คนหนึ่งนะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังวิ่งกับหมาอยู่นะคะ เขาวิ่งตามหมาด้วยความเร็วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่วาดรูปตอนที่เขาวิ่งกับหมานะคะ เราจะวาดเฉพาะรูปของเขาคนเดียวนะคะ เวลาที่เขาวิ่งอย่างรวดเร็วนะคะ เราจะมีวิธีการวาดอย่างไรนะคะ เป็นการวาดการ์ตูนแบบง่ายๆนะคะ เริ่มแรกเลยเราก็จะวาดรูปใบหน้าของเขาก่อนนะคะ รูปที่ออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะร่างด้วยดินสอก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้ปากกานะคะ ฝ้ายลายเนี่ยสีดำร่างทับนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ปากกาวาดทับนะคะ วาดทับเลยนะคะ รอยดินสอที่เรา วาด อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ การ ตกใจของเขานะคะ การความเร็ว เร็วจนแว่นหลุดเลยนะคะ อันนี้คือเสื้อ บ้านเราเขาเรียกเสื้อ เสื้อกั๊ก เสื้อกล้าม เสื้อกล้าม นะคะเสื้อ เป็นเสื้อกีฬา แขนด้วนนะคะแขนสั้นแขนเป็นเสื้อกล้าม ตรงนี้เขาจะเป็นเขาใส่กางเกงขายาวนะคะ แต่เขาจะพับขากางเกงของเขา เราจะวาดทับรอยดินสอไปและให้หมดเลยนะคะ ตรงที่เป็นส่วน ร่างกายของเขา เป็น เสื้อผ้า รองเท้าเราออกแบบเองเลยนะคะ จะใส่ให้เขาใส่รองเท้าแบบไหน ตอนนี้เป็นรูปทรงรองเท้าของเขาตามปกติ ถ้าไม่ทับรอยดินสอจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราจะต้องมาลบอยู่แล้ว ก็ให้วาดทับไปเลย ตรงไหนที่เราคิดว่าเราจะต้อง ทับ ให้ภาพของเราคมชัดเราก็วาดทับไปเลยนะคะ เพราะเรายังไง เราจะต้องมาลบ รอยดินสอออก ตอนนี้เราจะมาลบรอยดินสอออกทั้งหมดเลยนะคะ ตรงที่เราลากส่วนร่างกายของเขา แล้วก็ใช้ภูกันแห้งนะคะ ปัด ให้สะอาด หลังจากนั้นเราจะมาระบายสีกางเกงของเขานะคะกางเกงของเขาก็คือ จะเป็นสีทองนะคะเราจะใช้สีทอง ปากกา Mentalist Yellow Gold นะคะทองเหลืองสีทอง เหลือง ฝ้าย Mentalist นะคะ เหลือส่วนรอยพับของเขาไว้นะคะ เป็นรอย พับของเขา พับขากางเกง รองเท้าเราจะใช้สีเหลืองนะคะ ให้เขาใส่รองเท้าสีเหลือง สีผิวเราจะใช้สีชมพูนะคะ สีชมพูอมสีผิวสีเนื้อนะคะ เราระบายจางๆนะคะ เขาก็ยังคงเป็นสีเนื้ออยู่นะคะ ระบายในส่วนที่เป็นร่างกายของเขา โดนตาหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็เป็นแถบเสื้อของเขานะคะ เสื้อ ตรงไหนที่ขาดหายไปเราก็วาดเพิ่มนะคะ ช่วงนี้เป็น รอยพับขากางเกงเขา เสร็จแล้วนะคะ รูปการ์ตูนล้อเลียนของเรานะคะ การวาดการ์ตูนแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็สนุกสนุกนะคะ 10 นาทีกับภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานในวันนี้นะคะ ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอทุกคนสนุกกับการวาดตาม แล้วก็การเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ซึ่งเป็นทักษะเสริมนะคะ ในการวาดรูปนะคะ นอนหลับฝันดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ Tschüss.